วันนี้เราจะไปวิ่งที่อยุธยากับพี่ตูนนะคะ เราขึ้นรถไฟด่วนขบวนที่ 71 นะคะ อุบลราชธานี แต่เราลงแค่อยุธยา คนละ 20 บาท เดี๋ยวเราไปกันค่ะ ไปนะคะ วิ่งกับพี่ตูนค่ะ
นี่กับพี่ตูนค่ะ เดี๋ยวอันนี้ before นะคะนี่ได้นี่ดาค่ะ เดี๋ยวเรา after
วันนี้เรามีภารกิจพิเศษเราจะไปวิ่งงานก้าวเพื่อน้องนะคะ เราก็เลยถือโอกาสนำภาพจากอยุธยามาฝากเพื่อนๆกัน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่โดยสารรถไฟมา เราก็จะงงๆว่ามันจะเข้าทางไหนนะคะ ขบวนที่มานะคะเป็นรถไฟสายอีสาน ก็มีแค่3ตู้นะคะ ตู้แรกก็จะจอดเลยชานชาลาไป
ฉันจับกบไว้หนึ่งตัวค่ะ
พอประตูไม่ตรงนะคะ ทางลงมันก็จะสูงมากให้ระวังกันหน่อยนะคะ เพราะพี่อ้ำก็จับกบไปเรียบร้อยแล้ว
เดินดูนะคะว่า
สรุปว่าเราไม่ได้ข้ามเรือนะคะ
เราอยากจะข้ามเรือค่ะ เราจะข้ามเขาได้ไหม
เราเดินออกมาเจอรถโดยสารหัวกบนะคะ แต่พี่นกก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ คือถ้าเราไม่ได้อยากซื้อทัวร์ไป กี่จุดกี่จุดอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่อยากใช้บริการนะคะ เพราะคิดว่ามีราคาแพงเกินไป ในอยุธยาก็สามารถเรียกโบ๊ทหรือแกร็บนะคะ สะดวกมากเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าพรนะคะ ก็อยู่ห่างจากสถานีอยุธยาพอสมควร แต่ที่ดูๆนะคะ ถ้าไม่รีบร้อนอะไรก็นั่งรถโดยสารนะคะ ที่เป็น2แถวนะคะ มาลงตรงตลาดหัวรอนะคะ แล้วก็เดิน วกกลับมาอีกนิดนึงนะคะ เข้าซอยก็พอเดินได้เหมือนกัน มาทานก๋วยเตี๋ยวก็เผื่อเวลาหน่อยนะคะ คุณป้าทำเองทุกชามก็เลยอาจจะช้าหน่อยนะคะ ก็ช้าเยอะอยู่ค่ะ แต่ก๋วยเตี๋ยวก็มาอร่อยมากค่ะ ไม่ผิดหวัง
2 3
ก็มีรูปมีป้ายต่างๆการันตีนะคะ เนื่องจากพี่นกกับพี่อ้ำเป็นคนชอบเดินมากนะคะ เราก็เลยเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเราจะมาทานชาร้านนี้ค่ะ ชื่อร้าน MatchaHouse นะคะ ก็มีขนมดังโงะ มีเค้กสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ส่วนชาเราก็เลือกระดับความเข้มของชานะคะ ทานแบบร้อนแบบเย็นใส่นม เลือกแล้วก็จ่ายเงินนะคะ แล้วเราก็มารอ วันนี้คนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้มีงานวิ่งนะคะ ในอยุธยาถึง2งานเลย
เออได้
ก็คงตามๆกันมาเช็คอินที่นี่ พี่นกกับพี่อ้ำก็สั่งกันมาคนละแบบนะคะ รสชาติของชานะคะ ของพี่นกจะมีความเข้มกว่าของพี่อ้ำนะคะ ทานแล้วสดชื่นมากๆเลย อันนี้เราก็สั่งชีสเค้กมาลองทานด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าที่พักกันก่อน เราก็เรียกรถจากแอปมาเช่นเคย ที่พักเราอยู่ไกลจากตัวเมืองเหมือนกัน ซึ่งวันนี้ที่พักหลายๆแห่งในตัวเมืองก็เต็มเยอะเหมือนกันนะคะ เราจองที่พักชื่อคลองสวนพลูรีสอร์ทนะคะ จากแอป Agoda มา ที่นี่ก็ร่มรื่นน่าประทับใจมากๆเลย การบริการก็ดีนะคะ ถ้าอยากทานอะไรเย็นๆก็มาสั่งที่เคาน์เตอร์นี้ได้
อ่ะ
ขึ้นไปส่วนของที่ห้องพักกันนะคะ เราไปได้นอนในบ้านเรือนไม้นะคะ ตรงชั้น2 พอดีว่าเรือนหลังนี้นะคะ มันมีชั้นอีกชั้นหนึ่งนะคะ เวลามีคนกลับมาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาเสียงดังก็จะดังอยู่เหมือนกันนะคะ การตกแต่งที่นี่นะคะ ก็ออกแนวผสมผสานนะคะ มีทั้งจีนไทย แล้วก็มีอนิเมะด้วย
เป็นห้องเรือน
แต่วันที่มาชาวต่างชาติก็มาพักเยอะเหมือนกันค่ะ นั่งถ่ายรูปไปเพลินๆได้นะคะ พักก็มีพิพิธภัณฑ์อยู่ด้านบนนะคะ เขาก็แนะนำให้ขึ้นไปเดินเล่นได้นะคะ ก็ชมของสะสมของที่นี่นะคะ ทางที่พักก็ให้ถ่ายรูปได้เลยนะคะถ่ายรูปเล่นได้นะคะ
พรุ่งนี้ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่เสื้อลูกไม้มา
ข้างบน มาเดินเล่นรอบๆก็เพลินเหมือนกันนะคะ
อ้าววิ่งไปวิ่งมาทำไมเนี่ย
ระวังนะคะ สุนัขดุค่ะ ที่นี่ขอชมคนเพ้นงานเลยนะคะเพ้นงานได้สวยมากๆ
โมโหโมโห
คือตั้งใจเขียนนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดดีมาก
<laughs> เปลี่ยนยุคเปลี่ยนยุค
ตรงนี้นี่จัดเสมือนนึกว่าขายของจริงๆเลย
โอ้ยอีที
สไปเดอร์แมนก็มา
อีทีเพื่อนรักเกิดทันไหมคะ
E.T. เพื่อนยากก็มา ใครเกิดทันนะคะ
เกิดทันไหมคะเพื่อน อีทีเพื่อนรัก
ต้องมาเอานิ้วจิ้มแบบนี้นะคะ
กับดาวเลยนะคะอืม โมโห นี่คุณมาทำอะไรตรงนี้ค่ะ คุณ จะตกหัวพอดี
ในส่วนของอาหารตอนเช้าก็มีหลากหลายนะคะ พอดีพี่นกไม่ได้ถ่ายนะคะ เลยนำรูปจาก Facebook ของทางรีสอร์ทมา วาร์ปมาที่วันกลับเลยแล้วกันนะคะ ขากลับเราติดรถผู้มีอุปการะคุณมานะคะ เลยได้มาแวะที่วัดพนัญเชิง ก็มาไหว้พระเป็นสิริมงคลก่อนกลับกันนะคะ เขาก็จะให้จุดธูปเทียนกันด้านนอกก่อนนะคะ แล้วก็ยกเข้าไปไหว้องค์จริงด้านใน ทางวัดนี่ดีมากเลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้พกเงินสดมาเยอะๆนะคะ
ดอกไม้ธูปเทียน 20 บาท
เราก็สามารถสแกนจ่ายได้ในหลายๆจุดนะคะ สแกนทำบุญนะคะ
20 บาท เอาอย่า ขอบคุณค่ะ
ขอให้งานเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ พระพุทธไตรรัตนนายกนี้นะคะ มีชื่อเสียงในการขอดวงด้านการงาน การเรียน คุ้มครองจากภัยอันตรายทั้งปวง เมตตามหานิยม และขอความสำเร็จในทุกๆด้าน เดินเข้ามาที่ด้านในกันนะคะ เลือกทำบุญได้ตามจิตศรัทธาเลย ถ้าต้องการแลกแบงค์ย่อยก็แลกตรงจุดที่ทำบุญข้าวสารเนี่ยนะคะ
เฮ้ย แล้วเขาแปะทองกันตรงไหนอะอ้ำ เขาแปะทองกันตรงไหนอะ ข้างนอกวะ อ๋อ อ๋อ มีแลกเงินทำบุญ เทียนลอยน้ำนะคะ แล้ววันอังคาร
เรามาทำบุญลอยเทียนประจำวันเกิดกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สวยดี
ทำอันนี้สวยดี ทำบุญ แล้วสีสุกสีฟ้า
ยืนไหว้อยู่นานเลย ยืนไหว้อยู่นานเลย ตรงคำอธิษฐานให้ท่องก็ยาวอยู่นะคะ
ระวัง
วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้เดินเข้ามาชมข้างในแล้วนะคะ เคยมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ไม่เคยมีโอกาสได้เข้าไปข้างในเลย เพราะว่าคนแน่นมาก
หลวงพ่อโต
วันนี้โล่งๆสบายๆ วัดพนัญเชิงวรวิหารนี้เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยามีหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อซัมปอกงที่ชาวจีนและชาวไทยเคารพนับถือ หลวงพ่อโตหรือพระพุทธไตรรัตนนายกนะคะ มีความสูงถึง 19 เมตร เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิราบ ถือกันว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองตั้งแต่สมัยแรกสร้างอยุธยา เดินออกมาทางด้านข้างนะคะ สูงใหญ่สวยงามมากๆ
ว้าว
ก็เดินออกมาทำบุญตรงนี้อีกนิดหน่อยนะคะ
มาทำบุญเป็นสิริมงคลก่อนจะกลับบ้านนะคะ ไปเลี้ยงปลาซะ
ตรงนี้เราก็เดินออกไปส่วนทางด้านหลังนะคะที่มีให้อาหารปลาแล้วก็
แต่เมื่อก่อนจะไม่มีหลังคาแบบนี้นะตอนสมัยมากับแม่อะ
มีศาลเจ้าแม่
จะร้อนๆ
พระนางสร้อยดอกหมาก เดินมาดูปลาที่ท่าน้ำก่อนนะคะ
100นะ อุ้ยดูปลา ดูถ่ายปลาก็พอแล้ว อุ้ยปลา อุ้ย น้องทำอะไรกันคะ น้องทำอะไรรถติด
ปลาตัวใหญ่มาก
อุ้ย
ตรงนี้เป็นศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะคะ ซึ่งมีตำนานเกี่ยวกับความรักของพระเจ้าสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมาก พระราชธิดาแห่งเจ้ากรุงจีน พอดีเรามาหลายครั้งแล้วนะคะ ไม่ได้ขึ้นไปไหว้ท่านนะคะ ได้แต่ไหว้กันอยู่ข้างล่าง วันที่ไปมีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ๆนี่มากันหลายกลุ่มมากเลยค่ะ วันนี้เราก็พามาชมกันเพลินๆนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ